กลุ่มตกหล่นเพียบรอลงรอบใหม่เดือนละ สามร้อย บาทบัตรคนจนปี หกสิบเจ็ด คืบหน้ายุบหรือไปต่อสวัสดีค่ะทุกคนครับสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ข่าวสารในวันนี้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านสำหรับกลุ่มตกหล่นที่ลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราไม่ผ่านนะคะในส่วนตรงนี้นะคะก็สอบถามกันเข้ามาและรอลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ซึ่งก็มีข่าวสารออกมาเช่นกันว่าสำหรับมาตรการช่วยเหลือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจจะมีการยุบนั่นเองวันนี้เดี๋ยวเรามารับฟังข่าวสารรายละเอียดเรื่องนี้พร้อมๆกันก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะในส่วนของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านก็ได้รับกันไปที่เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสามร้อยบาทค่าซื้อก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทและค่ารถโดยสารสาธารณะใครยังไม่ได้ใช้นะคะก็สามารถใช้ได้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนนะคะและก็ยังมีการช่วยเหลืออีกนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าไฟค่าน้ำค่าไฟรับการช่วยเหลือสูงสุดอยู่ที่สามร้อยสิบห้าบาทต่อคนต่อครัวเรือนนะคะและก็ค่าน้ำสูงสุดหนึ่งร้อยบาทต่อคนต่อครัวเรือนนะคะรวมไปถึงเงินสดที่จะเป็นเงินพิเศษเงินเพิ่มเบี้ยความพิการสองร้อยบาทต่อคนต่อเดือนนะคะสำหรับผู้ที่มีสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่เป็นผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการและได้รับเบี้ยผู้พิการในทุกๆเดือนนะคะรอรับเงินนะคะสำหรับผู้ที่มีสิทธิเป็นคนพิการซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเบี้ยความพิการแปดร้อยบาทต่อเดือนนะคะซึ่งก็จะได้รับเงินในวันที่ ยี่สิบ อีกนะคะทั้งนี้กลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ไม่ผ่านเกณฑ์หรือตกหล่นหลังลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบก่อนนะคะซึ่งก็ยังรอการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ปี สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ล่าสุดรัฐบาลก็แจ้งนะคะว่ายังไม่ได้ประกาศรับลงทะเบียนรอบใหม่นะคะ และก็ขอให้รอติดตามข้อมูล การรับสิทธิการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลอีกครั้งนะคะ ซึ่งตอนนี้รัฐบาลก็กำลังมุ่งเน้นผลักดันนโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทอยู่นั่นเอง
และทางรัฐบาลก็แจ้งกระแสข่าวลือรัฐบาลนะคะ ที่จะจ่อยกเลิก ล่าสุดก็ยืนยันแล้วว่าไม่เป็นความจริงทางกระทรวงการคลังโดยนายกฤษดาจีนะวิจารณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ระบุว่ายังดำเนินนโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอย่างต่อเนื่อง ช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย บัตรสวัสดิการแห่งรัฐถือเป็นโครงการที่ดีอยู่แล้วไม่ยกเลิกการช่วยเหลือก็จะช่วยเหลือตามเดิมนะคะ ดังนั้นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังได้รับสิทธิเช่นเดิมนะคะ สำหรับกลุ่มตกหล่นนะคะ ที่รอลงทะเบียนในรอบใหม่ก็รอติดตามนะคะ ว่าทางรัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนในรอบใหม่เมื่อไหร่นะคะ มีต่อแน่นอนนะคะ รอกันได้เลย และพ่อแม่พี่น้องมีความคิดเห็นกันอย่างไรกับมาตรการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ยังคิดว่ามีต่อเนื่องไปอีกดีหรือไม่สำหรับการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนั่นเอง วันนี้มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ